แรงงานเหล็กทำงานได้แบบไม่หยุดพัก ไม่เหนื่อย ไม่บ่น ที่งานหนักแค่ไหนก็ทนได้ AlphaBot ทู หุ่นยนต์แขนกลที่ไม่ธรรมดา ถูกทดลองใช้งานจริงแล้วในโรงงานผลิตรถยนต์ที่เมืองเซินเจิ้น ซึ่งพัฒนาโดยบริษัท เอ ไอ Robotics ของจีน โดยถูกออกแบบให้เรียนรู้จากข้อมูลจริงในโรงงานแบบเรียลไทม์เพื่อเพิ่มความฉลาดในเรื่องของพื้นที่และการปรับตัวต่อสถานการณ์ที่ซับซ้อนทำให้ไม่ต้องฝึกฝนซ้ำๆก่อนลงพื้นที่แบบคนงานมนุษย์ โดยหัวใจของ AlphaBot ทู คือมีการใช้ระบบ เอ ไอ ที่มีชื่อว่า Alpha Brain เปรียบเสมือนศูนย์กลางที่ควบคุมทุกการเคลื่อนไหว และยังสามารถรับรู้พื้นที่ได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาครอบคลุมทุกทิศทาง ที่ไม่เพียงควบคุมร่างกายให้เคลื่อนไหวได้อย่างแม่นยำเท่านั้น แต่ยังสามารถเข้าใจสภาพแวดล้อมรอบตัวเหมือนคนที่มองเห็นทุกอย่างได้อย่างละเอียด โดยทำงานต่อเนื่องได้นานกว่า หก ชั่วโมงทำให้ได้เปรียบด้านเวลาการทำงาน ซึ่งจริง ๆ แล้วนะครับ ตอนนี้ AlphaBot ทู ก็ยังอยู่ในช่วงของการทดลองเท่านั้น แต่แน่นอนว่าเรื่องนี้ได้สะท้อนว่าจีน ไม่ได้มองเทคโนโลยีเป็นแค่เครื่องมือ แต่กำลังสร้างแรงงานรุ่นใหม่ที่ทำงานแทนมนุษย์ได้เต็มรูปแบบคำถามที่ตามมาคงไม่ใช่แค่หุ่นยนต์ทำงานได้แค่ไหน แต่แรงงานมนุษย์จะมีบทบาทยังไงในอนาคต นี่คือประเด็นสำคัญที่ทุกคนต้องจับตามอง และมนุษย์ต้องปรับตัวให้เป็น พร้อมสร้างคุณค่าในรูปแบบใหม่ เพราะในไม่ช้า หุ่นยนต์เหล่านี้จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของมาตรฐานในสายการผลิตในอนาคตอย่างแน่นอน